วิธีการเลือกรางระนาดครับต้องบอกก่อนเลยว่าเวลาเราจะซื้อรางระนาดเนี่ยเราดูอย่างไรนะสำหรับผมนะผมดูทั้งหมด 3 ประเด็นสำคัญ แต่ก่อนจะไปพูดถึง 3 ประเด็นอธิบายก่อนว่ารางระนาดกับผืนระนาดเนี่ยมันต่างกันนะระนาดเอกระนาดทุ้มถือระนาดทุกอย่างเลยมันจะแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกคือผืนระนาดที่จะเน้นเรื่องของเสียงประมาณ 90% ส่วนอีก 10%เนี่ยจะเป็นเรื่องของรางระนาดก็คือตัวนี้นะอันนี้ยังตีไม่ได้เพราะมันไม่มีผืนระนาดอันนี้รางระนาด3ประเด็นในการเลือกข้อ 1 คือเรื่องความสวยงามคุณชอบแบบไหนนะครับข้อ 2 ในเรื่องของเสียงรางระนาดเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของเสียงด้วยนะอย่างตัวกระพุ้งด้านในเนี่ยถ้ามันไม่มีกระพุ้งเนี่ย ไม่มีท้องเนี่ยมันก็จะไม่สะท้อนเสียงมันจะไม่สะท้อนเสียงมันก็จะไม่ค่อยดีครับสุดท้ายในเรื่องของการใช้งานนะในการใช้งานรางระนาดเนี่ยมันเป็นตัวปัญหาอย่างหนึ่งคือเวลาเรายกไปรางใหญ่ๆอ่ะมันยกยากมันยกลำบากเดินเข้าโรงแรมไปงานอีเวนต์หรือเดินทางไปต่างประเทศมันก็จะลำบากเพราะฉะนั้นวันนี้ของ Thai Tech Music Academy นะครับส่วนมากเราจะเน้นเป็นขายแบบ portable portable คือการที่สามารถพับเก็บได้แล้วก็เก็บรวมทั้งผืนทั้งรางเนี่ยรวมอยู่ไม่เกิน 20 กิโลสามารถ carry เดินทางไปที่ต่างประเทศได้อย่างสบายใจนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินอะไรเพิ่มเลยนะตัวนี้ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับมันจะมีเรื่องของ option ในการซื้อก็เราสามารถเลือกเรื่องแต่ขอบ เลือกเรื่องอะไรตัวรางว่าอยากได้ไม้อะไรนะครับแล้วก็สามารถแกะสลักได้เดินเส้นแบบไหนเนี่ยอย่างอันเนี้ยสองอันเนี้ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างขอบของเราเนี่ยโดยปกติถ้าเกิดเป็น portable เนี่ยเราลงทุนแล้วมันก็จะมีอยู่2 step step แรกคือเรื่องของการเลือกแบบสีใช้สีทาสีดำสีทองสีเงินสีขาวนะแต่ถ้าเกิดพรีเมียมขึ้นมาอีกเนี่ยก็จะเป็นขอบเดินไม้พุทธเนี่ยอันเนี้ย ก็จะเป็นไม้พุทธส่วนอันนี้จะเป็นเรซินขาวซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ไฮไลท์มากๆเพราะว่าเรซินขาวของเราเนี่ยครับโดยปกติเวลาอย่างผมเนี่ยผมเอาไปเล่นที่งานนะเพื่อนๆมองเขาบอกเลยว่าโอ้โหรางนี้ต้องราคาเป็นแสนแน่นอนแต่จริงๆไม่ถึงหลักหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ารางตัวนี้เรซินขาวอ่ะมันจำลองมาจากงาช้างไม่มีรอยเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนสีไงมันเป็นเรซินจริงๆแล้วก็สองรางนี้นะครับแน่นอนว่าจุดเด่นของร้านเราก็คือเป็นเรื่องของการทำฟิล์ม protection นะครับจะเห็นเลยว่าพวกนี้ นะรางระนาดแพงๆเนี่ยต้องติดฟิล์มแล้วก็เราใช้ฟิล์มเกรดเดียวกับพวกซุปเปอร์คาร์ติดนะครับกด option ได้ราคาทุกคนเข้ามาราคาเท่ากันหมดเดี๋ยวดูที่ตามตารางสนใจติดต่อไปที่ Thai Tech Music Academy ครับ